พี่น้อง ดอกคือตะเปาะตะแปะดีแท้ ดอกน้อยๆ นี่ค่ะ มาหาเห็ดอีกแล้วค่ะมื้อนี้ ในวันฝนตกค่ะพี่น้อง สองสามดอกแรกแหกหมาน ไปลุ้นไปชมเนาะค่ะ ว่ามื้อนี้เฮาสิได้หลายบ่ ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า นี่ค่ะ อีกสองดอกพี่น้อง โอ้ย เปื้อนค่ะ ฝนตกใส่เพิ่น มีดจิ้มเอาก่อน สองดอก พี่น้องเบิ่งเห็ดนาเลยอะ สวยๆ ค่ะ หมู่หนึ่ง ดอกน้อยๆ ดอกบ่ใหญ่ เอาไปแกงรวมกันเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดกำลังออกค่ะทางนี้ ทางเชียงคำ ป๊าด เห็ดปวกหมู่ใหญ่ งามข้างเนาะ เอ้ย ใส่เลยนี่ โอ้โอ้ กิมกิมกิม พุ่น แม่ใหญ่หนึ่งกะหมุนอยู่พุ่น เร็วๆ เร็วๆ
โอ้ย มดแดง
อุ้ย สวยคักเนาะ เนี่ย ที่แล้วถ้าพ่อเป็นหมู่ บ่ ใบไม้แหม เขาบ่ได้เคลียร์เบิ่งนะ บ่แม่นมีเหยียบหรอบ่เบิ่งกันนะ
เขาบ่เหลาเด้
เขาบ่เหลาเด้พี่ พี่แหม
ปาดดูดิ
งามคักนี่
บอกคืองามเด้
นี่แหม นี่แหม
ตัดขา ตัดขาเลยแหม
สวยๆ เลย
เหลา
เห็ดปวกอีกแล้วพี่น้อง พุ่นน่ะ
บ่เหลาดอกค้าน
บ่ต้องเหลาดอก ตัดเลย งามเขาเนาะ โอ้ย พุ่น หัวดำ อึมครึมอยู่พุ่น จูมงามๆ นั่น ปาดเอา ปาดเอาเลย
โอ้ย มันเอิดเกิดอีกเสียมัน
<laughs>
คันเหลาไปเบิด
บ่ได้แท้ คาดล่าง
เออ เคลียร์
เคลียร์เบิ่งเนี่ย นั่นนี่ อีหยังดำๆ พุ่นทางหน้าพุ่นแหม นั่น นั่น เออ อุ้ย พุ่นดิ นั่นดิ นั่นดิ อุ้ย งามคักอะ พุ่น แหลมๆ ก็สิมีไปเหมือดเถิงๆ พุ่น เห็นบ่นั่น เห็นบ่
จักมันไปฮอดไส
พี่ทางนี้ ทางนี้พี่ พี่ทางพี่ ไหนอะ
ใครอะ
โอ้ย เฮ้ย ขอหน่อย ขอไข่หน่อย เรื่องไหนไข่เรื่องนะ นี่ไง ตาย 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 ลักไข่ เออ ใครบอกให้พูดนะ ขนาดมันถ่ายอยู่มันยังไป
แล่นบ่ทัน ข่อยลุกบ่ได้
งามเนาะ
เลิกหรืออยู่ตื้น บ่เลิกปานใดตัว
โอ้ย เบิ่งจนจมเนาะ จนจมขี้ดิน ตกแฮงเติบฝนน่ะ
ตกอยู่เบิดคืน แต่ปานนั้นน้ำในนายังบ่มีอยู่
แม่นอยู่
สิได้กินข้าว
มื้อนี้จนจม
ขุดเอาพ่อปาน ใส่ล่ะ บื้อพี่
ดินอันไหลมา พุ้นน่ะ ขุดเอาพ่อปาน โอ้ย เห็ดปวกอะโลด
เอามันมีไข่หน่อยอยู่เด้
อยู่ไสล่ะ
นี่ ต่อมานี่ มันสิออกอีกอยู่ โอ้ย เบิ่งเนี่ย
ทุลักทุเล แต่ว่าสีงามคัก
เฮ็ดจังได๋จังสิล้างออก
แช่น้ำเกลืออันตัว อ้าว สองคู่ สองดอก เอาเจาะ